คุณบีมลวัฒสอนกับคุณเอาชวันวิทย์
สวัสดีค่ะ ชื่อลวสรพลายสวัสดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี คุณแม่เป็นหมอดูค่ะ มารายการนี้คุณแม่ก็ดูดวงให้ด้วยค่ะ บอกว่าจะมีโอกาสได้ออกทีวีนะ ถ้าเราสู้ๆ แล้วก็ตั้งใจค่ะ ถ้าได้สิบล้านนะคะ ก็จะเอาไปรักษาคุณแม่ค่ะ คือคุณแม่เนี่ยป่วยเป็น โรคกระดูกสะโพกเสื่อม เคยผ่าไปแล้วข้างนึงค่ะ แต่ว่าอีกข้างนึงเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนที่คุณพ่อกำลังจะ คือก่อนที่จะเสียเนี่ยค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ได้รับเงินโบนัส ก้อนใหญ่ แต่ว่าคุณพ่อเสียก่อน ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เงินตรงนี้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ผ่า ถามว่ามั่นใจแค่ไหนนะคะ มั่นใจมากเลยค่ะ แล้วก็คุณแม่ยิ่งดูดวงให้ว่าเราเนี่ยมีโอกาสจะได้รับรางวัลเนี่ยยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเอาท์ชวันวิถาคุณวิรนันท์ครับปัจจุบันเป็นนักร้องอาชีพครับกลางคืนร้องเพลงตอนเช้าส่งลูกแล้วก็เข้าบ้านมาช่วยที่บ้านค้าขายที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวปากหวานครับขายมายี่สิบเจ็ดปีแล้วปัจจุบันนี้เลิกเลิกขายแล้วครับสาเหตุที่เลิกก็คือ พ่อกับแม่ ประสบอุบัติเหตุ ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาขี่มอเตอร์ไซค์ชนฟุตบาทก็เบ็ดเสร็จตอนนี้ก็ โดนค่ารักษาไปเกือบประมาณล้านนึงครับคือตอนนี้กิจการที่บ้านปิดตัวไปอย่าง ถาวร ครับเพราะว่าต้องนอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านข้างล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่ใช้ขายของ มางวดนี้ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ครับมั่นใจเกินร้อยครับ ถ้าได้สิบล้านนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวปากหวานจะกลับมาเปิดให้ทุกท่านได้กลับมาทานกันใหม่แน่นอนครับ
บีมลวสอนและเอาชวันวิทย์ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มที่คุณบีมนะครับกับเพลงที่ชื่อว่าคนเริ่มมีความรักเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
มันทรมานในหัวเอ่ยหัวใจเก็บกดเพียงไหน ใครหนอใครจะมาแลเห็น เพราะว่ารักใหม่ที่เกิดจากใจใช่ลองใครเล่าจะเลี้ยวและมองแม้เสี้ยวหนึ่งของสี่ห้องหัวใจ คนเริ่มจะมีความ รัก เพิ่งจะประจักษ์ ว่ารักนั้นเป็นเช่นไร บางครั้งมีสุขบางครั้งมีทุกข์สุขซ่อนภายใน มันร้อนรุ่มกลุ่มทนไม่ไหว คงขาดใจตายตายอย่างแน่นอนมันทรมานในหัวเอ่ยหัวใจ จะอยู่แห่งไหน ไกลแสนไกลภาพเธอ คอยหลอนรักเขามากไป หัวใจถึงได้อาวรณ์ ยามกินหรือยามจะนอนห่วงหา ทน ต้องนอน ละเมอ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมากโอ้โห รอฟังก่อนนะครับคุณต้องรอฟังคุณเอาท์ก่อนนะครับหรือคุณอาจต้องเจอลูกนี้ยื้อจากคุณเอาท์ครับมา
อย่าไปจากฉัน สัญญาได้หรือเปล่า ให้โอกาสฉัน รักเธออีกต่อไป เธอก็รู้ฉันนั้นไม่มีใครขาดเธอไปสักคนฉันคงจะตายจะหายใจอย่างไร โดยที่ไม่มีเธอ แค่เพียงได้ซื้อเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอนั้นจากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงได้เธอขึ้นมาได้ยื้อเวลาสักนาทีก็มีค่ากับฉันขอร้องเธอได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่คนเดียว จะทำอย่างไร ให้ฉันยังมีเธอต่อไป ฉันไม่รู้จริงๆฉันไม่รู้จะทำไงจะมีทางสักทางบ้างไหม ที่จะรั้งใจเธอ แค่เพียงได้เธอขึ้นมาได้ยื้อเวลาสักนาทีก็มีค่ากับฉันขอร้องเธอได้ไหม อย่าให้ฉันต้อง ทนต้องอยู่ คนเดียว
สุดยอด โอ้ มันต้องแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับ คุณต้องเลือกแล้วล่ะครับ บีมหรือ Out เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขอดูคะแนนครับ ว้าว เจ็ดสิบเก้าต่อยี่สิบสอง เจ็ดสิบเก้าเป็นของบีมหรือเจ็ดสิบเก้าเป็นของ Out ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด ห้าหมื่น บาทจากธนาคารกรุงศรี เอาครับ การแสดงเมื่อสักครู่นี้ของคุณคุณมั่นใจว่าคุณจะชนะหรือเปล่าครับ
ค่อนข้างมั่นใจครับ
อะไรทำให้คุณมั่นใจบอกเราหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อกี้ที่ผมร้องไปผมร้องใส่ใจให้กับพ่อกับแม่ที่อยู่ที่บ้านครับ
ท่านมีความหมายกับชีวิตคุณเรารู้
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับท่านไหมครับ
ถึงแม้วันนี้ครับพ่อกับแม่ดูอยู่นะครับถึงแม้ว่าคะแนนผมจะแพ้หรือชนะผมก็ยังเป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่
มันแน่นอนครับ
เสมอไปครับ
มันแน่นอนครับ ผมรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะภูมิใจในตัวคุณด้วยเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวคุณ บีมครับ
ค่ะ
คุณเห็นคะแนนแล้ว การแสดงเมื่อสักครู่นี้มั่นใจไหมว่าเราจะชนะ
มั่นใจค่ะ
อะไรทำให้เรามั่นใจครับบอกหน่อยครับ
เพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยหนูเต็มที่กับการร้องเพลงแล้วก็ ชอบในสิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ
ผมจะนับถอยหลังจากสามนะครับสิ้นสุดการนับถือหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน ห้าหมื่น บาทก้อนนี้ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาเก็บเงินครับ พวกเขามีเกียรติอยู่แล้วและพวกเขาเท่มากๆบนเวที The Winner Is นะครับแต่ The Winner Is ในรอบนี้ ก็คือ